สวัสดีค่ะลูกค้าและผู้ชมทุกท่านนะคะ กลับมาอยู่กับเซลล์หนึ่งธอร์ออโต้เช่นเคยนะคะ วันนี้หนึ่งมีรถ 7 ที่นั่งนะคะ มาแนะนำกันอีกหนึ่งรุ่นนะคะ เป็น Mazda CX-8 คันนี้นะคะโฉมปี 2019 นะ ราคาเพียงแค่ 759,000 บาทเท่านั้นนะคะ ราคาป้ายแดงเนี่ยเกือบเกือบ1.8 ล้านเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ ใครกำลังมองหารถครอบครัวนะ กระทัดรัดใช้งานง่ายเหมาะสำหรับในเมืองนะคะ และก็เหมาะสำหรับท่องเที่ยวต่างจังหวัดนะ แนะนำคันนี้เลยนะคะ Mazda CX-8 นะคะ เดี๋ยวรายละเอียดตัวรถจะเป็นเช่นไร ไปติดตามชมกันได้ในคลิปเต็มเลยจ้า มาเริ่มกันที่ด้านหน้ารถก่อนเลยนะคะ เริ่มกันที่โลโก้ของตัวรถคันนี้เลยนะ นี่ Mazda เขาจะเป็นโลโก้แบบนี้นะ นี่นะคะ นะสวยนะ เหมือนเปรียบเทียบก็เหมือนกับตัวเดวิลนะคะ นี่นะจะคล้ายๆกันเลยนะ ส่วนกระจังหน้าด้านรถนะคะ นี่นะ จะเป็นเส้นตรงแบบนี้เลยนะ เป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ แต่ว่าจะสีจางกว่าหน่อยจะเป็นสีเทาเหมือนควันบุหรี่นะ รถคันนี้เป็นสีเทานะคะ ลูกค้านะ ส่วนกันชนด้านหน้านะ นี่ เป็นแบบนี้นะคะ เรียบๆแบบนี้เลยนะ นี่นะคะ เป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ มีเซ็นเซอร์ให้ 4 จุดด้วยกันนะ ด้านหน้านะคะ นี่นะ ส่วนไฟคู่หน้านะ เป็นไฟโปรเจคเตอร์แบบนี้นะคะ แล้วก็มีไฟ daylight มาให้แล้วในตัวนะ ไฟคู่หน้าหลอดใสปิ๊งแน่นอนสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ฝากระโปรงนะ เหลี่ยมคมสันฝากระโปรงชัดเจน ไม่มียับไม่มีชนหนักแน่นอนนะคะนะ แล้วก็ล้อแม็กคันนี้นะอ๋อลืมเฉลยไปแล้ว เป็นล้อแม็กจากโรงงานมาสด้าเลยนะคะ ยางเป็นของโยโกฮาม่านะ เบอร์ยางจะเป็น 225/55 R19 นะคะสำหรับยางคันนี้นะ นี่ดอกยางยังมีเหลือๆให้เห็นแบบนี้เลยนะคะ นี่ใช้ได้ไป2-3 ปี โช้คนะคะดูได้นะ ไม่มีคดไม่มีงอนะคะ นี่นะนะคะอ่ะส่วนกระจกมองข้างนะ จะเป็นสีเดียวกับตัวรถ แล้วก็มีไฟเลี้ยวให้ที่กระจกมองข้างเป็นเส้นแบบนี้นะลูกค้า มือจับเปิดประตูเป็นสีเดียวกับตัวรถมาพร้อมกับระบบ Smart Entry เรียบร้อยแล้วในตัว โรงงานจากโรงงาน Mazda เลยนะคะ นี่อาจจะเห็นไม่ค่อยชัดได้หนึ่งปิดให้ดู มองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ มันสว่างเกินนี่นะคะ นี่นะอ่ะแผงประตูนะ เป็นสีดำตัดด้วยสีน้ำตาลเข้มๆเหมือนสีเลือดหมูนะลูกค้านี่เข้มๆแบบนี้แล้วเป็นระบบ soft touch นะลูกค้านะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นลายไม้สวยมากนะคะ แผงประตูก็จะประกอบไปด้วยเปิดปิดกระจก4บานด้วยกันนะ นี่นะ แล้วก็อันนี้จะเป็นที่เปิดปิดกระจกพับเก็บไฟฟ้านะคะนะแล้วก็มีลำโพงคู่หน้าให้เรียบร้อยหนึ่งคู่นะดูซอกประตูกันบ้าง หัวน็อตเดิมจากโรงงานนะคะ ไม่มีร่องรอยงัดแงะแกะออกใดๆเลยนะ นี่นะคะ นี่ไม่มีการเคาะเปลี่ยนพ่นทำสีมาแน่นอนนะคะเดี๋ยวนี่ดูด้านนี้มั่งนะคะ สติกเกอร์เรียบเนียนจากโรงงานเลยนะ นี่เจ้าของเดิมดูแลดีมากเข้า B Quick แน่นอนนะคะ นี่นะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ นี่ อ่ะ เดี๋ยวมาดู โครงสร้าง รถคันนี้กันบ้างนะคะ นี่ เม็ดอาร์คเรียงตัวสวยๆแบบนี้เลยนะคะ นี่เม็ดอาร์คเรียงตัวสวยๆแบบนี้เลยนะคะ นี่เม็ดอาร์คเรียงตัวสวยๆแบบนี้เลย ไม่มีชำรุด ไม่มีร่องรอยการชนหนักมาแน่นอน ไม่มีร่องรอยการเปลี่ยนโครงสร้างนะคะ เดี๋ยวไปดูโครงสร้างเสาบีด้านขวากันบ้างนะคะ นี่ มือจับเปิดประตูสีเดียวกับตัวรถนะคะ นี่นะ แผงประตูสวยเรียบเนียนค่ะ ไม่มีร่องรอยชำรุดเสียหายฉีกขาดใด ๆ และมีลำโพงคู่หลังให้อีกหนึ่งคู่ด้วยนะคะ นี่ กระจกจากโรงงานของมาสด้าแท้นะคะ หัวน็อตนี่ยังมีร่องรอยการแต้มสีอยู่เลย หัวน็อตเดิมจากโรงงานมาสด้าแน่นอน ไม่มีร่องรอยชำรุดเสียหายฉีกขาดใด ๆ เลยนะคะ นี่นะ เม็ดอาร์คเสาบีนะคะ นี่นะ เม็ดอาร์คเสาบีเรียงตัวสวยแบบนี้เลยนะคะ นี่เม็ดอาร์คเสาบีเรียงตัวสวยแบบนี้ไม่มีร่องรอยชำรุดเสียหายฉีกขาดใด ๆ นะคะ เอ้ยพูดผิดขอโทษ เม็ดอาร์คเสาบีไม่มีร่องรอยการชนหนักชำรุดหรือว่าเปลี่ยนโครงสร้างใด ๆ มาก่อนนะคะ โทษทีนะคะ วันนี้ลูกค้าหนึ่งเออมากอากาศมันร้อน ขอโทษด้วยนะคะอ่ะ ดูด้านหลังกันบ้างล้อแม็กหลังขวานะคะ สวยงามไม่มีร่องรอยการเบียดฟุตบาทใด ๆ นะ ไฟทงไฟท้ายเดิมจากโรงงานมาสด้าแบบนี้เลยนะคะ นี่นะ กันชนท้ายสวยค่ะ ไม่มีร่องรอยการครูดฟุตบาทด้านท้ายนะคะ มีเซ็นเซอร์หลังให้อีก 4 จุดเช่นกันนะคะ นี่ตัวหนังสืออยู่ครบนะคะ นี่ ท้ายสวยงามมาก เดี๋ยวจะเปิดให้ดูห้องเก็บสัมภาระด้านในกันบ้างนะคะ ฝากระโปรงท้ายของ Mazda คันนี้จะเป็นระบบไฟฟ้านะลูกค้า ลูกค้าสามารถกดตรงนี้แล้วเขาก็จะเปิดปิดเองโดยอัตโนมัติเลยนะคะอ่ะมาดูด้านท้ายกันบ้างนี่ เจ้าของเก่าใจดีมากนะคะ ติดพรมมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะ นี่นะ มีพรมมาให้เรียบร้อยแล้วหนึ่งจุดนะคะ นี้ไว้สำหรับนี่ ถ้าลูกค้าไม่ใช้งานนะ พับเก็บไปนะ พับเก็บไป เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ ชึบ อ่ะพับเก็บไปอย่างนี้นะ แล้วลูกค้าก็เอาพรมปู แบบนี้นะคะ นี่นะ นี่นะ เอาพรมปูแบบนี้นะ นี่นะ เรียบร้อย แล้วก็มีถาดท้ายมาไว้ให้ใส่ของด้วยนะ นี่ มีพรมกระดุมกันลื่นไถลให้แล้วด้วยเรียบร้อยด้วยนะคะ นี่มีที่เก็บของตรงนี้ให้ด้วยนะลูกค้าซ้ายและขวาเลยนะ แล้วก็อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกัน ได้อะไรบ้าง เปิดขึ้นมา แป๊บหนึ่งนะลูกค้าชึบ มีที่วางของข้างล่างให้อีกด้วยนะคะหนึ่งจุดนะไม่เป็นแบบเหมือนกล่องใส่ของลูกค้านี่นะ อันนี้เป็นที่ใส่เครื่องมือนะคะ นี่นะที่ใส่เครื่องมือ นี่นะคะ ที่ใส่เครื่องมือ เดี๋ยวดูอีกด้านหนึ่ง ที่ใส่เครื่องมือเหมือนกันนะคะ นี่นะ แบบนี้นะ นี่ ถ้าลูกค้าจะปิดลูกค้าก็กด เดี๋ยวเขาจะปิดเองโดยอัตโนมัติแบบนี้ นะคะ คันนี้ไม่แน่ใจมียางอะไหล่มาให้หรือเปล่า มาดูล้อแม็กหลัง ซ้ายกันบ้างนะคะ นี่ล้อแม็กหลังซ้ายนะนี่นะ สวยงามไม่มีร่องรอยการครูดฟุตบาทนะคะ นี่ โช้คเชิร์กอะไรก็เส้นเป็นแบบตรงๆแบบนี้ไม่มีคดไม่มีงอนะคะแผงประตูด้านซ้าย สวยงามค่ะไม่มีร่องรอยชำรุดเสียหายใด ๆ เลยนะคะ นี่นะ โครงสร้างเสา B นี่ เม็ดอาร์คเรียงตัวสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ไม่มีร่องรอยการชำรุดเสียหายใด ๆนะคะ นี่นะ เสา B ด้านซ้ายนะลูกค้า นะ นี่ แล้วก็ นี่นะคะ แผงประตูสวยเรียบเนียนเลยนะคะอ้าวลืมให้ดูหัวน็อตนะคะ หัวน็อตเดิมจากโรงงานมาสด้านะคะ นี่ ยังปั๊มสีทุกจุดนะ ไม่มีร่องรอยงัดแงะแกะออกนะคะ นี่หัวน็อตเดิม หัวน็อตเดิมด้านซ้ายนะ ไม่มีร่องรอยงัดแงะแกะออกเช่นกันนะคะ สวยงามมากๆนะ นี่นะ เม็ดอาร์คเรียงตัวสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ไม่มีร่องรอยชำรุดเสียหายใด ๆนะคะ นี่นะ ไม่มีร่องรอยการเปลี่ยนโครงสร้างนะคะ ไม่มีร่องรอยการชนหนักแน่นอน เดี๋ยวเราไปดู ห้องเครื่องกันบ้างนะคะ ห้องเครื่องของ Mazda คันนี้นะคะ นี่นะคะ นะ Sky Active Technology นะคะ เป็นระบบประหยัดไฟฟ้าเป็นระบบประหยัด น้ำมันแล้วนะคะสำหรับเครื่องคันนี้นะนี่ห้องเครื่องสวยงามค่ะ เก็บสายไฟอะไรเป็นระเบียบเรียบร้อย ไม่มีการรั่วซึมของ น้ำมันเครื่องใด ๆ เลยนะคะ นี่นะ ดูได้เลยนะคะ เดี๋ยวเริ่มจากหัวน็อตด้านขวาก่อนเลย หัวน็อตเดิมจากโรงงานมาสด้านะคะ นี่ยังมีร่องรอยการแต้มสีอยู่เลยนะ นี่นะ เดี๋ยวไล่ไป ซีลขอบฝากระโปรงอะไรเป็นเส้นตรงนะคะ มาตรฐานมอกสติกเกอร์ยังมีติดมาให้เห็นอยู่จากโรงงานแบบนี้เลยนะนี่ ซีลขอบฝากระโปรงสวยเรียบเนียนค่ะ หัวน็อตเดิมแบบนี้เลยนะคะนะ คานหน้านะ นี่ลูกค้าดูได้เลยนะ คานหน้าอะไรอยู่ยังอยู่แบบ สวยงามนะคะ สติกเกอร์นะ นี่ให้สแกนลูกค้าดูได้เลยนะ นี่นะคะ ลูกค้าสามารถสแกนดูรายละเอียดได้เลยนะคะ ห้องเครื่องก็จะประมาณนี้นะคะ นี่สวยงามนะ ลูกค้าไม่แล้วก็ฝา ฉนวนกันความร้อนไม่มีชำรุดเสียหายฉีกขาดใดๆ สวยงามนะคะ บริษัทเรานะมีรับประกันตรวจโครงสร้างรถได้มาตรฐานจากยุโรปนะคะ บริษัทที่ตรวจให้นะ ไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมนะคะ ไม่มีการกอไมล์นะคะ เลขไมล์แท้ทุกคันนะคะสำหรับรถของบริษัทเรานะคะ เดี๋ยวไปดูห้องผู้โดยสารกันบ้างค่ะ มาที่ห้องผู้โดยสารนะคะ นี่คันนี้นะเป็นเบาะหนังพร้อมกับรูระบายอากาศแล้วนะ เป็นเบาะหนังสีน้ำตาลเข้มๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วเบาะคู่หน้าเป็นแบบปรับไฟฟ้าให้1คู่เรียบร้อยนะคะ นี่เบาะจะเซ็ตที่นั่งคนขับได้2คนแบบนี้นะคะ นี่นะ เป็นเบาะหนังแบบนี้เลย สวยงามมาก เบาะเรียบๆตึงๆ ทุกเบาะไม่มีร่องรอยการชำรุดเสียหายฉีกขาดใดๆนะคะ นี่เบาะด้านหลังก็เช่นกัน เรียบๆตึงๆแบบนี้ไม่มีร่องรอยการชำรุดเสียหายฉีกขาดใดๆนะคะ และเบาะข้างหลังก็ เดี๋ยวหนึ่งให้ดูนะคะ นี่นะ นี่งัดขึ้นไปแบบนี้นะลูกค้า นี่เบาะสวยงามนะนั้นหนึ่งเอื้อมไม่ถึงนะคะ แขนสั้นขออภัยด้วยนะ นี่เบาะตึงๆสวยๆแบบนี้เลยนะ สวยงามทุกเบาะไม่มีร่องรอยชำรุดเสียหายฉีกขาดใดๆ และข้อข้างหลังนี่มีแอร์ออโต้ มาให้ด้วยนะคะ เป็นระบบออโต้แยกอิสระจากด้านหน้าเนี่ยนะ ลูกค้าสามารถปรับอุณหภูมิเองได้ ปรับความแรงของพัดลมได้นะคะ แล้วก็มีไฟส่องสว่างข้างหลังให้ด้วยนะคะ แยกอิสระซ้ายขวาแบบนี้เช่นกันนะคะ นี่นะ ไฟนะคะ ตรงกลางแบบนี้ แยกอิสระซ้ายขวาแบบนี้เช่นกันนะคะ นี่นะ เพดานสวยค่ะ ไม่มีร่องรอยการลงเจิมลงยันใดๆนะคะ เพดานรถคันนี้จะเป็นสีเทาเข้มๆแบบนี้นะคะเดี๋ยวไปสตาร์ทรถให้ดูกัน มาส่วนของห้องเครื่องกันบ้างนะคะ เริ่มจากพวงมาลัยก่อนเลยนะคะ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction แบบนี้นะ มีระบบ Cruise Control ให้ที่พวงมาลัยแบบนี้เลยนะคะ นี่นะพวงมาลัยนะ เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้ดู นี่ เรือนไมล์เป็นตัวเลขแบบนี้นะคะ ส่วนด้านขวามือสุดจะเป็นแบบดิจิตอลแบบนี้นะ นี่หน้าจอเป็นแบบทัชสกรีนแบบนี้นะคะ นี่นะคะ อันนี้มีหน้าจอกล้องหน้าด้วยนะคะ อันนี้มีกล้องหน้าด้วยนะ แล้วก็มี กล้องหลังด้วยนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวหนึ่งให้ดู นี่อันนี้กล้องหลังนะ เพื่อความปลอดภัย อันนี้ด้านข้างนะคะ นี่ มีให้หมดเลยนะ ขับขี่ปลอดภัยสบายแน่นอนนะคะ รถคันนี้นะ นี่นะ ความคมชัด สีอ่อน มีให้ครบนะ นี่นะ นะคะ แล้วก็เดี๋ยวไปดูโหมดอื่นกันบ้างนะ อันนี้นะ ระบบนี่นะคะ ให้เลือกเป็นระบบแอร์เป็นระบบออโต้นะคะ ลูกค้านะ นี่นะ นี่เป็นเรือนเลขดิจิตอลแบบนี้เลยนะคะ เกียร์เป็นระบบเกียร์ออโต้นะ แบบนี้นะคะ ส่วนอันนี้ นี่ลูกค้าหมุนเอา นี่นะคะ เห็นด้วยนี่ลูกค้าเลือกหมุนเอาจากตรงนี้นะ นี่ มันจะลิงก์กับวิทยุข้างหน้าแบบนี้นี่มีเนวี่ให้ด้วยนะ การตั้งค่า การสื่อสาร ความบันเทิง แอปพลิเคชันนะคะนี่ปุ่มเสียงนะ หมุนได้จากตรงนี้เช่นกันนะคะ ระบบเบรกเป็นระบบเบรกมือเป็นระบบไฟฟ้านะคะ หน้าตากุญแจเขาจะเป็นแบบนี้นะลูกค้า นี่นะ อันนี้คือกุญแจของมาสด้าคันนี้นะคะ นี่ กระจกเป็นปรับเลนออโต้แบบนี้นะคะ แล้วก็มีที่ใส่แว่นให้ตรงนี้ด้วย1จุดนะ ไฟนะคะ แยกซ้ายขวาอิสระออกจากกันนะคะ นี่สวยๆเลย แล้วก็มีกระจกให้ตรงนี้พร้อมไฟส่องสว่างตรงนี้มาเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ใครเป็นผู้หญิงสายแต่งหน้า แนะนำนี่มีให้ทั้งซ้ายและขวานะคะนะอ่ะโดยรวมคอนโซลหน้าก็จะประมาณนี้ แล้วก็ตรงนี้เหมือน อันนี้ น่าจะเป็นที่ใส่ของได้ลูกค้าตรงนี้นะคะ แล้วก็คอนโซลด้านหน้าก็จะประมาณนี้ไม่กว้างเกินไปไม่แคบเกินไปนะคะกำลังดีนะ แล้วก็มีลำโพงนี่ลำโพง tweeter ตรงนี้ให้ด้วยนะลูกค้านี่ซ้ายและขวาเลยนะคะอ่ะสำหรับ Mazda CX-8 ภายในก็ประมาณนี้นะคะ ใครที่กำลังตามหารถ 7 ที่นั่งไว้ใช้สักหนึ่งคันนะคะ คันนี้อาจจะตอบโจทย์ลูกค้าได้สักท่านบ้างนะคะ กับเจ้า Mazda CX-8 นะ ราคาเพียงแค่ 759,000 บาทเท่านั้นโฉมปี 2019 นะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ 14,000 กว่าบาทเข้าขึ้นไปเท่านั้นนะคะ ใครสนใจก็ติดต่อมาได้ที่เบอร์และก็ ID Line ที่วิ่งวิ่งอยู่ด้านล่างนี้เลยได้เลยนะคะบริษัททอหรือลูกค้าอยากจะมาดูรถจริงนะคะ มาดูได้ที่บริษัทธอร์ออโต้นะคะ บริษัทเราตั้งอยู่ตรงที่สี่แยกมีนบุรีสุวินทวงศ์นะคะ เปิดทำการทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์เวลา 9 โมงถึง 17นาฬิกา30 นาทีนะคะ ลูกค้าสามารถนัดเข้ามาดูรถได้เลยนะคะสำหรับวันนี้หนึ่งก็จบการรีวิวคันนี้ไปก่อนครั้งหน้าจะมารีวิวคันไหนอีกรบกวนฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้หนึ่งด้วยให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ